นี่เขาจะยอมวางฟอร์มแล้วเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง เพราะกลัวจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปนะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์หรือดวงชะตาเสน่ห์ของคุณนั้น ช่วงเวลานี้เจิดจรัสเจิดจ้าเหลือเกินทำให้คนที่เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ หรือมีความรู้สึกสนใจในตัวคุณนะจากที่เคยเก๊กๆนะหรือว่ามีฟอร์มเยอะเนี่ยช่วงนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะยอมวางฟอร์มลงนะคะ ยอมเสียฟอร์มนะแล้วเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง เพราะว่ากลัวจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปโอ้หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ คุณงามความดีของคุณหรือเสน่ห์ของคุณจะปรากฏได้อย่างเด่นชัดและชัดเจนจนทำให้คนที่ชอบคุณหรือรู้สึกดีๆกับคุณเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปและเขาจะยอมวางฟอร์มวางอีโก้นะหรือยอมเสียฟอร์มเพื่อเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณเอง เพราะไม่อยากจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปนั่นเองโอ้นะเพราะว่าดวงชะตาของคุณน่าจะมีความสัมพันธ์กับดาวจันทร์ที่จะย้ายราศีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที จากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลกินระยะเวลาไปจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ดวงชะตาความรักมันเจิดจ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้านั่นเองนะและถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ด้วยต้องบอกเลยอานุภาพเสน่ห์ของคุณรุนแรงไปอีกเท่าตัวโอกาสที่เขาจะเร่ง speed นะในการเข้าหาคุณมีอีกแบบเท่าตัวนะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีตุลมิถุนเมษแล้วก็ธนูค่ะและคนที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็อังคารนั่นเองโอ้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ นะแล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยช่วงนี้มันเป็นเหมือนจุดพีคนะของดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นไปได้เหลือเกินว่าเสน่ห์ของคุณมันจะเจิดจรัสเจิดจ้านะคะหรือ damage ของคุณจะค่อนข้างรุนแรงนะคุณงามความดีของคุณจะส่งผลเป็นที่ปรากฏคนจะรับรู้คุณงามความดีและคุณค่าของคุณนะจนทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณนะแล้วก็มีความศรัทธาเลื่อมใสหรืออาจจะมองคุณแล้วมองคุณเปล่งประกายมีความโดดเด่นมีออร่าราศีจับมากๆนะจนไปกระตุ้นเนาะ คนที่แอบชอบคุณหรือรู้สึกดีๆกับคุณนะทำให้เขาเนี่ยจะไม่ยึดอีโก้อัตตาตัวตนของตัวเองออกอีกต่อไปนะหรือยอมเสียฟอร์มยอมวางฟอร์มของตัวเองและเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะเพราะไม่อยากจะเสียคุณไปไม่อยากจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปนั่นเองนะนั่นหมายความว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเริ่ม take action กับคุณแล้วล่ะค่ะนะอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนทักหาก่อนนะหรือเดินเกมความรักในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะหรือเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะคืบหน้านั่นเอง ใครแล้วเข้านายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ